งัดลง งัดลง
อืม
อ๋อโอ
ปุ๊บ นี่ห้มดแล้วหมดแล้วเนี่ยตีนเห็ด
ห้า
ตรงนี้เหลือปุ๊บไม่ออกเลยเห็ด
ตรงไหนเหลือคะ
ตีนเห็ดเนี่ยตรงนี้
ถ้ารากมันยังเหลือ
ตีนเห็ด
ถ้าตีนเห็ดมันยังเหลืออยู่ในนั้น
ถ้ามันเหลือค้างอยู่ในนั้น
ใช้ใช้ใช้วิธีใช้วิธี
มันจะเน่า
วิธีของอาจารย์ตรงตอนนี้คือดีกว่า ที่จะใช้มือดึง
ดีดีกว่าครับ เพราะว่ามันมันแน่นอนกว่าหลุดเลย
โอเค โอเค
แต่แต่นานเสียเวลา
เอาอีก
อืม แต่ก็ดีกว่าที่
ดีกว่าดีกว่า
ดีกว่าหลุดแล้วค้างอยู่นั่น
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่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 ย
อ๋อเอาอีกรอบค่ะ
นี่เขาเรียกตีนเห็ดใช่ไหมคะ
ตีนเห็ดใช่
อา
อันนี้
ถูกต้อง
อาจารย์เอาอีกรอบหนึ่งจะค่ะ
คือตีนเห็ด
นี่นะ
เริ่มต้นหมายถึงว่าจะเอาออกแล้ว
ถ้าถ้าเกิด
เก็บเห็ดเอางี้
basic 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 ก็
เก็บเห็ด
ดึงออกเลย
โยกขึ้นโยกลง ดึงออก
ปิ้ง
ไม่หมด
ยกขึ้นยกลงไม่หมด
ไม่หมดเสร็จขาว
เนี่ย
ตีนเห็ดยังไม่ออกมาหมด
ไม่หมดไม่ออกแน่รอบรอบสองไม่ออกแน่นอน
ไม่ออกคว้านฟัก
ไอเอาฉีดแอลกอฮอล์เลย
ฉีดแอลกอฮอล์
ดอกเห็ดพอเห็นบาน ดอกบานใหญ่พอตัวก็
ทุกอย่างที่จะเข้าไปในนั้นต้องมีแอลกอฮอล์ฉีดหมด
ใช่ครับอ่ะบอกเลยที่
อ่ะดอกไหน
ๆอันที่ห้าอาจารย์อันที่ห้าห้านับจากบนลงมา
เอานี่
เออ นั่นแหละ
อ๋อ นี่ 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 นี่
เขี่ยตีนเห็ดออก
เขี่ย
นี่ตัวสำคัญเลยเนี่ย
ให้หมด
ขาวๆอ่ะใช่ไหมอาจารย์ขาวๆป่ะ
เนี่ย ใช่ใช่ถูกต้องครับเนี่ยเนี่ย
โอ้
อันตรายเลยเนี่ย
พวกเราไม่ได้เขี่ยเลย ดึงไป
ใช่มันก็จะเน่า
ใช่
กินปุ๊บ
คานั่นแหละ
ดึงไปกินปุ๊บก็คือปล่อยอย่างนั้นเลย
รอบเดียวรอบเดียว
มันก็ไม่ออกเลย
นึกนึกว่ามันยังเป็นเชื้ออยู่ไง
ไม่ได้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 ไม่เอาหรอก
ไม่กล้าเอาออก
โอ้ยได้ความรู้เลย
จากนั้นรดน้ำตรงนี้เลยรดบนนี้โกนบนก้อนนะ
อ่าอ่า อ่า
รดเลย ทุกวันเลย พื้นด้วยบนก้อนด้วย
อ่า
อีกสามวันสี่วัน ออกไปอย่างนี้เล่นอย่างนี้เล่นเล่น
ออกอีก
นี่
อืม
หายเลย
รดที่พื้นแล้วก็รดข้างบน
เก็บได้เรื่อยๆสองเดือนครึ่ง
ไม่เกินสามสิบองศา
ใช่ครับ
อาจารย์ไม่สาธิตวิธีรดน้ำเหรอคะ
นะ
ไม่สาธิตวิธีรดน้ำเหรอ
แต่อย่างน้ำมีน้ำ
เฮ้ย
ฮะ
น้ำหมดเนี่ย
มาน้ำทีมนี้เลย
ฮะน้ำนี่ไง
ถามนิดนึงค่ะ ถ้า
ใช้บัวรถก็ได้ใช้สเปรย์ก็ได้
ถ้ารดน้ำแล้วโดนดอกเห็ดจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเห็ดจะ
ได้ได้หมดเลย เน่าเห็ดเน่าเห็ดเน่า
อ้าวแล้วทำยัง
เราไม่เราไม่
อ้าว
ไงอะคะ
ลดบนนี้ใช่ไหมครูเราลด
ใช่ครับ
เออ
ถ้าเห็ดออก
ใช่ใช่
คำถามดี
แล้วเขา
ใช่
ห้ามรด
ให้รดที่พื้นอย่างเดียว
คำถามดี
อ๋อเห็ดออกแล้ว
อ๋อโอเค
เมื่อกี้เขาสอนไปรอบ
อาจารย์ได้เห็ดออกเห็ดออกแล้วรักรถที่พื้นอย่างเดียว
ใช่
ใช่ครับ
ห้ามรถข้างบน
ถ้ามีดอกแล้ว
ห้ามโดนเห็ด
ใช่ครับ
โอ้นี่เมื่อกี้ได้ฟัง
อ๋อลืมขั้นตอนนั้นไป
นี่นะนี่นะนี่นี่นี่
เมื่อกี้เมื่อกี้เราไปคุยข้างนอก
ดีนะพี่เขาว่านั่น
ถึงนี่เลยอ่ะถึงนี่เลยล่าล่ามันอ่ะ
อ่าอ่าเห็นเห็น
อ๋อมองเห็นรากเข้าไปแล้ว
เนี่ยเนี่ยนี่จบละเนี่ยนี่
อ่าอ่านั่นแหละ อ๋อยังออกอีกเหรอ
อย่างนี้
อันนี้ยังไม่มีตีนเห็ดเลย
อันนี้ยังอันนี้
อยู่ข้างใน
อยู่ข้างใน
นี่ไง
ข้างในไม่ออก
อ๋อ มันมีหลายดอก
เนี่ย
มันมีหลายดอก
นี่ไงนี่
โอ้โห
นี่เห็ดอะไร
เรียบร้อยนี่ แน่นอน
อ๋ออันนี้จบ
อันนี้ออกแน่
อย่างนี้แน่นอนออกรอบสองแน่นอน
อันนี้อันนี้นะครับ
จานนี้เห็ดอะไรจาน
ตีนเห็ดออกมาแล้วครับตีนเห็ด
จานนี้เห็ดอะไรฮะ
นางฟ้าภูตานครับ
ตีนเห็ดอ่าพี่
นางฟ้าภูตาน
นางฟ้า
ออกมาแล้วยุง
เห็ดนางฟ้า
โอเคโอเค
ยุงเบลเลอร์เลย แล้วจะต้องเคลียร์อีกอยู่ดี
ใช่เพราะมันยังน่าจะ
เสียไม่หมดไม่หมด
ยังไม่หมดมันหลายดอก
ยังไม่หมด
เนี่ยเนี่ยนะ
ตีนตีน
อ๋อ
อย่างนั้นรอให้มันโตอีกหน่อยได้ไหมครู
เห็ดที่เหลือเนี่ยคือทำให้เกิดเชื้อ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ไม่ใช่แล้วใช่ป่ะไม่
ราเหรอคะครู
ไม่ใช่ใช่ครับ
ได้รอให้มันโตใช่ป่ะ
ไม่ใช่ครับ
ก็เอาออกให้หมดนะ
อ้าวเปิดถุงเลยเหรอคะอาจารย์
พาพาเน่าเลยถุงถุงแตกเลยนะ
ถุงแตกแล้วทำไงคะ
เอาฝามาปิดใหม่
ตั้งครรภ์
ฮะ
ตั้งครรภ์ถึงแตก
เอาฝา เอาเอานั้นมาปิดใหม่ได้ไหมอาจารย์แล้วหนังยางรัด
ไม่ต้องไม่ต้องปล่อยปล่อย
ปล่อยเขาเลยใช่ไหมคะ
อันนี้คือแปลว่า
ก็เปิดไว้อย่างนี้เลย
ยังออกไม่หมด
เสียแล้วเหรอคะอาจารย์
ไม่เสียไม่เสียใช้ได้อยู่
ไม่เสีย
ก็ปล่อย
มันก็ปล่อยอย่างเงี้ย
ปล่อยอย่างนี้เลยไม่ต้องปิดอีกแล้ว
น่าจะปล่อย
ใช่ครับ
โอ้
อ๋อ
นี่ไงนี่
รู้นี่เบาแล้วไม่มีแล้วถ้าเบาไม่มีแล้ว
นี่ นี่
น่าปลูกเห็ดลิ้นจือนะ
ตอนแรกนึกว่าเขาซ้อมมันโตอีก
อื
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้อย่าง
อันนี้
อ๋อ
อืมอันนี้
ประหยัดต้นไม้
อาจารย์คะแล้ว
คืออันนี้คือสำคัญ
แล้วพื้นฐานที่เราจะไปทำแบบ basic จะใช้ปลูกอะไรเห็ดอะไรกินอันแรกก่อนพื้นฐานเลย
อืม อืม นี่
อันเนี้ย อันนี้เขาเรียก
เห็ดชื่ออะไรครับ
เห็นนางฟ้า
นางฟ้า อันนี้เขาเรียกอะไร
นางฟ้าภูตาน
นางฟ้าภูฏาน
นางฟ้าภูฏาน อันนี้คือสำหรับคนที่เราทดลอง
basic เลย
basic
กับไอ้ที่เอามาเนี่ยฮังการีง่ายสุดเลย
ฮังกะ
เดี๋ยวอาจารย์ให้ให้เชื้อป่ะครับ
ง่าย ฮังการีกับนางฟ้าภูฏาน
อาจารย์ให้เชื้อไปปลูกที่บ้าน
ง่ายสุดแล้วสำหรับนักเรียน
อันนี้นะต่อไปนะ
คนละก้อน
ใหม่
นี่
ไปลองนะ
อันนั้นอะไรอีก
งัดเลย
งัดเลย อ้าว
นี่ออกแล้ว
อ้าว มันไม่มีตีนเลยนะอาจารย์
เนี่ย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 
นี่ไง
เป็นบิดเนี่ย
ตีนแค่นี้เองตีนน้อย
ตีนมันอยู่เนี่ย
เนี่ยเนี่ย
อ๋อ น้ำตาลน้ำตาลนี่คือตีน
นี่เรียกเชือกฟางไหมไอ้เชือกอะไรนะ
เชือกมัดฟางครับ
เดี๋ยวรู้แล้วเนี่ยไม่รู้แล้วไม่เสียนะ
มัดก้อนฟาง ที่
ไม่
หมักได้
เป็นก้อนสี่เหลี่ยม อ่า
ถูได้เนี่ย
อันนี้คือหมดอายุแล้วเหรอคะ
มันจะ เหนียว
เอาไปทิ้งลงต้นไม้เลยได้
และทนกว่า
ใช่ได้เลย
อืม
แล้วมันยังมี
นี่น่า
และถูก
เชื้อราอยู่ใน
ยกก้อนฟางไม่ไม่
ไม่มีแล้ว
นี้
เคยผ่าน
ไม่มีแล้ว
ใช่ แต่ถ้าเป็นเชือกฟางมันแพง
เชื้อราในเห็ดเนี่ยดินดีนะ
ดีดี
อ๋อ
ราขาวราดีนะครับ
อ่
เออ
ราขาวราดีนะรู้ไหม
า
ใช่ใช่
อ่า
เอาไป
ถ้าเห็ดราเขียวราราลายราขาวราดิน
อ๋อลาเขียวลา
ใช่
อย่างอาจารย์เราจับมือเราอย่างนี้เราไปเราลืมล้างเราไปทำสัมผัสกับผิวก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
เนี่ย เนี่ยออกแค่เนี้ยถ้าเอาออกตัวนี้เสียละ
อ๋อ
อืม
ไม่บานแล้ว
ไม่หมดไม่หมด เนี่ยเอาออกไม่หมด
นี่คือไม่บานแล้ว
ออกไม่หมด
ใช่
แล้วถ้าเสียแล้วก้อนนั้นก็เสียเลยเหรอคะ
พูดดูยังไง
เสียเลยครับให้ออกเลย
อ
อ๋
มันเหมือนมัน
ืม
อ
ก็คือมันก็จะเน่าข้างในไปเลยอ่าเป็นลายลาเขียวไปเลย
มันเป็นลาไงเชื้อราไม่ออกเลย
อ๋อ
เนี่ยเหมือนตัวนี้เขียวแล้ว
ไหนคะพี่ไหน
อืม
มันไม่ใช่มันยังไม่โต
อันนี้เขียวหรือดำพี่
ไม่ใช่นี่
จะรู้
อัน
เออเสียไปแล้ว
เสียแล้วเหรอ
อืมหมด
แล้วดูดูมันไม่ใช่เขียวแล้วมันดำแล้วนะพี่
อันนี้คือยังไม่โต
ใช่ใช่
ดูจริงหรือว่ามันดูยังไงว่ามันโตแล้วหรือ
เสีย
ดูดูดูลำต้นมันมันมันจะกว้าง
ว่ามันเอาออก มันจะกว้างนี่คือไม่โตแล้ว
โตโตโตอันนี้ไม่โต
โต อันนี้ไม่โต
ใช่แคบนี่
อ๋อคือจะเรียบ
ใช่เรื่องไม่โตแล้ว อันนี้โตโต
อ๋อโอเค อันนี้ยังโตอยู่โอเค
ใช่โต
ตรงนี้
เข้าใจละ
หอม
โตไปนี้
อาจารย์มีเทคนิคอะไรแนะนำอีกไหมคะ
ดูไงคะ อันนี้มันจะโตไหมคะ
นะครับ
วิธีการดู
ดูไงอะ
โตโตโตคือเห็ดถ้าเกิดมันมันโคนโคนมัน
ไม่รู้
ตรงนี้มันใหญ่ไงออกอีกแน่นอน ถ้าโคนนี้เล็กไม่ออกแล้วหมดหมดแล้ว
อ๋อ ถ้าลำต้นที่ออกมา
ถ้าคนรีบๆตรงๆไม่
ใช่ใช่ใช่
โอ้ถ้าถ้าอย่างนี้แสดงว่าอย่างนี้ยังออก
ออกนะ
โอ้อันนี้
อีก
ใช่
ใหญ่มาก
อันนี้ยัง
ใช่สุดสุดแล้วสุดแล้ว
อันนี้
เออครับ
มาไปสอนทำคิดทำเชื้อทำเชื้อมา
คือ
แม่เชื้อแม่เชื้อ
คือ
แม่เชื้อ
มันมันลงทุน
คือวิธีได้